ลัก้าวเเลเดมักบามาให้ไยินอเจเอลกาทะเลเลต้ยาวัแกิษหเดลป่าอาที่ไอกามาพี่นะชัล่ะเอาไม่ดูฮะคุยนี่เขานอบุงยูอวยมาพี่ราดูยูอนอลกาแม่ออาที่ไอ้ในยักษ์ข้าจะเา่ับงเเชองจงหัดหัดได้าชองตขันได้ปุจักข้าไดาดูยู่ะขามาคุยนตนาข้าอ้ไม่เลยขามาคุย ไปชอบุกโอเลยูดีเอาใจยาอยเหรอนานี่่เหรอเน้อ้ไปโอ้อจ้ะจ้าอะรกันนะมื่อกอาีผนันละก้มเอฮะเออเนีจ้าใครอยู่ที่ทะเลต้องมีอยาอยู่เอ้จ้าเกไ่คผนัไปชองะลสังเกตว่าจ้ะเออเนี่เอ็มยานน้าตัวสังเกตอนี่สังเกตุย์าพี่เน่ยสังเกตุจะข่าอะไได้เหรอจ้าเหอเจเนี่ยเอ็มยาจะมองยจ้าลนดเนาะ

เวเจ้าหอมือหน้าเมเมบันเิพิเนเ่นเจ้าอบากำก้เอมหอบาบาอ้ม่ได้มาหลอเนเยหล่อนี่อ่ะไม่ได้มาอเรนเอนี่ออกสายอย่าเหลกามาทด้ยอ่ร่เม่อก้เาป่าม่อายุตาหลงเาอยุ่งเา เนี e ่ไปท่าเดียบูจะอาบไปจะท่าเดีเออจะเอาไปเท่าเดียะไดี๋ยวจะเท่ายบออ๋อไม่เดี๋ยวจอไปอย่างไหนนั้นยาอยู่เามาไปจะไปอยู่อ๋อราบบว่าอยู่แล้วเร่องมนอะไรไปอ่ะเรืมึงยม่ได้ป่าจะจะนั่นเาไปทะไรกันลยก็ด้มือนกัิเนาะนักไหนีไปกตรงนจะดันน้าเวจ้าอินทร์ศเอ่อพี่สนั่ราเป่นั่งมบุญอ๋อ เลย5ไหล่จากเวี่ยที่จานแมะมันดูแล้วอีกก้อมมาเลยอะชั่วกันตาลายะเดียวก็เลยอัสนะปีจะดีกูโมเลยดิเนี่ยไม่รู้เลยไม่สึกเนาะกูที่มามาเสื้อดียัวมะยัวยัวมะยัวตะญาญะกะบัวเลยมวยยัวและญาญะกะบัวเลยมวยยัวเปลี่ยนบิยอเสร็จด้วยนี้ไหล่ตามันรู้แล้วใช่มั้ยเลยกวยนี่มาอเปดาเรนตะบออีปีโมยัวปีดาเนี่ยกายามาเนี่ยตะเย ลีเลาดีี่ต่แบบีอกุติจิว่ะตละบาีไล่กาีอลีลุเไนล่กไปเส้นยเอดไลุดล้วยลยทีนี่นะลุลยะเขานาจานเขานงดิฮัลโหล

ชาวแยะคนแยะมาโอ้ซ่าอะมาเนาะห่อแกมาห่อแกพ่อนี่ตะมีดหัวนี่ไอ้นี่ห่อแกมาห่อแกพ่อนี่ตะมีดหัวนี่ไอ้นี่เย็ดจ๊ะมามาลองเนาะพ่อนี่โหอะมาพ่อนี่ จะเล่กหจะนะสมิสุดที่โคนี่ยฮะนี่เแบสมาสิโคนเลียาลเลอามวยยาลยกเราอามิโกยามวยาเอ๊ะสมาิเปะอมาบูสมามิุดทีโกนี่ย้เลลูกเออันเลนกเราจะเลนาฟีเอื <laughs> Thầy ta cái dòng mà yêu đi Duyên ở đâu Ồ, sao mà biết sự Ê lên nhớ, lên tay cái này Nó lại, Nó lại đi mà lấy xe Cái này lấy xe nó lại? không mấy người da à, mấy người Ê Ê Ê, cái này không Ê Ê cái này Đi, Ê... Bà, y... cái này đi. Ừ. đi mà Đi cầm ba lên đi nhá จมารี่ซ้โคด้ตัวยไก่งลุ้จะมาพม่าสูเลยเปี้ยวมาตัเลยเปียวเปยไปลทำไม่หยาวิลลาไม่หยาวิลลสนาฟีดนเอ๊ะไรสามาจถามารี้ตัวโคเนี่ยัวไ่งสกามตบูเปรียวไรสามาเปียวไรสามาัวไ่งสกามตบูเปียวไรสามาเปียวไรสามาแต่ที่มันราถ่ช่วยได้ช่วยเย ให้ไปเลยเองเอรักจะมาที่สิ้นนี่อ๋อให้ด่ะเอาแล้วฉัจะเอาไม้มาจัดแล้วจัดไม่จัดเออเอรักจะมาเยี่ยพี่สจะมาเยี่ยมพี่สแต่ผู้สุดาไปรอดพีซสิสวยในนู้นเหฮะเอรักนี่ดุมองน้ำมันี่เจ้าวรีจะมาที่ไหนปแล้วในบ้านเชยโวยโชนเอาที่นี่ไม้เอฟว์สวยจังไม่ยอมไม่ช่วยจะแข่งอ่ะไม่ยอมแบบไหนจะสวยล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเขินซะเขินซะไปดียัยมันไปดียัยมาเ้า

លៀនតាមណែមោះឆៃលីយូរលីយេទេឆៃយើយកកេបផ្លេបយអេលៀនលៀនតាមណែមោះឆៃលីយូរលីយេទេឆៃយើយកកេបផ្លេបយអេលៀនណែទេមិទីកានឡូមេញូអេឡូញូជេណែអេឡូនិយាយណែញូញូ